เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านครับผมก็อยู่กับผมเอง OGGY EPIC TH นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมอะไป trade มาเว้ยแล้วผมได้สิ่งนี้มา ผมเสียแล้วมั่ง ผมเสียแฮปปี้ไนท์เมย์สองตัวนี้ของผมเลยไปเสียมา เพื่อแลกกับไอ้เจ้านี่ คือเขาคือเขาแบบคือผมไม่ได้เป็นคน trade นะเว้ยคือเขาแบบขอเขาแบบอะไรดีอะคือเขาแบบให้ผม trade ผมเลยต้อง trade ผมนั่นแหละผมผมเออผมเรียกว่าผมได้ทรายตัวสูงนะที่ไม่ใช่ผมได้ตัวนี้มา ซึ่งผมอะหยิบมันออกไม่ได้ต่อให้ผมมันดึงขนาดไหนมันยังไม่ยิงมันหยิบมันออกไม่ได้เว้ยแล้วแล้วมันแล้วมันแล้วมันไร้ค่าขึ้นมาเว้ยผมมันเสียดายมาก เพราะไอ้แฮปปี้อะมันเป็นตัวฟาร์มแฮปปี้ที่ผมได้มาตรงนั้นอะผมเป็นตัวฟาร์มเว้ยก็คือผมจะเป๊กได้มันแฮปปี้แล้วก็เอ่อใช้ auto click ไปกด skill คำรามเว้ยแล้วก็ไปฟาร์มบอสเน็กบอสตรงนู้น เพื่อเอา Dark Seed เว้ยแล้วถ้าผมไม่มีแฮปปี้ผมจะเสียใจมากเลยเว้ยผมจะเสียดายจริงนะเว้ยคือแบบโคตรเสียดายอ่ะคือคุณผู้ชมคิดดู ผมเสียแฮปปี้เลยนะไอเมย์แล้วถ้ามันไร้ค่าขึ้นมาผมจะเสียใจมากเพราะแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ